เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับว่า เราลองมาหมดแล้วทุกเทคนิคบน YouTube ไม่ว่าจะไล่ตามเทรนด์ที่กำลังมาแรง ขยันอัปโหลดวิดีโอทุกวัน หรือแม้กระทั่งใช้ เอ ไอ ช่วยคิดคอนเทนต์ แต่ทำไมผลลัพธ์มันก็ยังไม่ไปถึงไหนสักที จนเราเริ่มคิดแล้วว่า อัลกอริทึมคงจะไม่รักเราแล้วละมั้ง ถ้าใครกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่แล้วก็เรามาหาคำตอบที่แท้จริงกันดีกว่าครับ ว่าจริง ๆ แล้วมันขาดอะไรไป นี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย เทคนิคต่างๆ เนี่ยอาจจะทำให้ยอดวิวพุ่งขึ้นมาได้แบบชั่วข้ามคืนนะ แต่สิ่งที่จะสร้างช่องให้เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนได้จริง ๆ ก็คือกิจวัตรที่ดีครับ วันนี้เราจะมาลองเปลี่ยนมุมมองกันดู จากการไล่ตามเคล็ดลับสั้นๆ ไปสู่การสร้างระบบที่แข็งแรงเพื่อความสำเร็จในระยะยาว และนี่คือทั้งหมดที่เราจะคุยกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มตั้งแต่การปรับวิธีคิด ไปดูเรื่องกระบวนการสร้างสรรค์ กลไกการผลิต การสร้างความสัมพันธ์กับคนดู ไปจนถึงเรื่องสุขภาพของครีเอเตอร์ และสุดท้ายคือการสร้างระบบที่ทำให้ความสำเร็จกลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้จริง ๆ ครับ เอาละครับ เริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ การทำงานแบบใช้เทคนิคเนี่ย มันก็เหมือนกับการวิ่งไล่จับผีเสื้อครับ คือเราวิ่งตามไปเรื่อยๆ ไม่มีจุดหมาย แต่การทำงานแบบกิจวัตรเนี่ย มันคือการสร้างสวนดอกไม้ที่สวยงาม แล้วรอให้ผีเสื้อบินเข้ามาหาเราเอง นี่แหละครับคือความต่าง ระหว่างการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า กับการสร้างกระบวนการที่เป็นมืออาชีพอย่างยั่งยืน พอเราเข้าใจภาพใหญ่กันแล้ว ทีนี้มาลงลึกในส่วนแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือกระบวนการสร้างสรรค์ครับ คือทุกอย่างมันต้องเริ่มต้นที่ไอเดียใช่ไหมครับ แต่คำถามก็คือว่า แล้วเราจะหาไอเดียดีๆ แล้วพัฒนาให้มันกลายเป็นวิดีโอที่น่าสนใจได้ยังไงกันล่ะ คือใช่ครับ การใช้ เอ ไอ ช่วยคิดไอเดียเป็นร้อยๆ เนี่ย มันง่ายและเร็วมาก แต่มันก็มักจะตื้นๆนะครับ ขาดความเป็นตัวเราไปหน่อย กิจวัตรที่ดีกว่าก็คือการค่อยๆ เก็บสะสม ค่อยๆ บ่มเพาะไอเดียของเราไปเรื่อยๆ ครับ เพราะเอาเข้าจริงนะ ปัญหาของครีเอเตอร์ส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ใช่การไม่มีไอเดีย แต่คือการมีไอเดียเยอะเกินไปจนเลือกไม่ถูกว่าจะเริ่มตรงไหนดีต่างหาก เพราะฉะนั้นการสร้างตัวกรองไอเดียดีๆ เนี่ยโคตรจะสำคัญเลยครับ ลองทำตามนี้ดูง่าย ๆ นะครับ หนึ่ง. ลองจัดไอเดียทั้งหมดของเราเป็นหมวดหมู่ก่อน เราจะได้เห็นภาพรวม สอง. ถามใจตัวเองดูเลยว่าไอเดียไหนที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นจริง ๆ แล้วเลือกทำอันนั้นก่อน และ สาม. ลองดูจังหวะเวลาที่เหมาะสม เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย พลังและความตื่นเต้นของเรานี่แหละครับ คือสิ่งที่ส่งไปถึงคนดูได้ดีที่สุด เรื่องภาพปกกับชื่อคลิปก็เหมือนกันเลยครับ การไปลอกรูปแบบที่กำลังไวรัลอยู่เนี่ย มันอาจจะได้ผลนะ แต่แค่แป๊บเดียว เพราะมันไม่ได้สอนให้เราเข้าใจเลยว่าทำไมมันถึง work แล้วที่อันตรายกว่านั้นก็คือ พอเราลอกไปเรื่อยๆ สไตล์และความเป็นตัวเองของช่องเราก็จะค่อยๆ หายไปจนหมดเลยครับ อ่ะ ทีนี้มีแบบฝึกหัดง่ายๆ ให้ลองเอาไปทำกันดูครับ ลองเปิดวิดีโอของช่องอื่นมาสัก สิบ คลิป แล้วสวมวิญญาณเป็นคนดูจริง ๆ เลยนะ แล้วถามตัวเองง่าย ๆ ว่า เออ อะไรวะที่ทำให้เราอยากกดดูคลิปนี้ แล้วก็ เอ๊ะ แล้วทำไมคลิปนั้นเราถึงไม่อยากกดดูเลย การทำแบบนี้บ่อยๆ จะช่วยสร้างสัญชาตญาณให้เราหาเจอสไตล์ของตัวเอง ที่มันทั้งใช่และ work ได้ครับ โอเค พอเรามีไอเดียที่ดีแล้ว รู้วิธีทำปกทำชื่อคลิปแล้ว แล้วยังไงต่อล่ะ ขั้นต่อไปก็คือการสร้างเครื่องยนต์ในการผลิตของเราเองครับ นี่คือเรื่องของกลไกและจังหวะที่จะทำให้เราผลิตคอนเทนต์ออกมาได้เรื่อยๆ โดยไม่หมดแรงไปซะก่อน มันมีความเชื่อหนึ่งที่ฮิตกันมากเลยนะครับ คือการลงคลิปทุกวันเพื่อเอาชนะอัลกอริทึม แต่สิ่งที่มักจะเกิดขึ้นจริง ๆ นะหรอครับ ก็คือภาวะหมดไฟนั่นเอง ความจริงแล้วครีเอเตอร์ที่ประสบความสำเร็จในระยะยาว ไม่ใช่คนที่วิ่งเร็วที่สุดหรอกครับ แต่คือคนที่หาจังหวะการวิ่งที่พอดีกับตัวเองเจอ แล้วสามารถวิ่งต่อไปได้เรื่อยๆต่างหาก แล้วความสม่ำเสมอที่ว่าเนี่ย มันเริ่มต้นจากโครงสร้างที่ดีครับ ไม่สำคัญว่าเราจะทุ่มเวลาวันละ ยี่สิบ นาที หรือ สอง ชั่วโมง แต่การมีโครงสร้างที่ชัดเจน เช่น กำหนดเลยว่าวันจันทร์เขียนบท อังคารถ่ายทำ พุธตัดต่อไอ้โครงสร้างเล็กๆ แบบนี้แหละครับ ที่จะสร้างแรงผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้าได้อย่างต่อเนื่อง มาถึงเรื่องการดูข้อมูลหลังบ้านกันบ้าง ไอ้การกด refresh YouTube Studio ทุกๆ ชั่วโมงเนี่ย บอกเลยว่าเป็นกับดักทางอารมณ์ชั้นดีเลยครับ มันทำให้เรากังวล แล้วก็ตัดสินใจอะไรผิดๆ ได้ง่ายมาก ทางที่ดีกว่าก็คือ เปลี่ยนมาเป็นการจัด session ทบทวนเป็นรอบๆ ไปดีกว่าครับ เราจะได้วิเคราะห์ข้อมูลแบบมีเป้าหมายจริง ๆ โดยไม่มีอารมณ์มาปน แล้วรู้ไหมครับว่าทำไม ก็เพราะว่า YouTube เองเนี่ยเขาก็มองข้อมูลเป็นภาพรวม ยี่สิบแปด วันเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเจาะลึกข้อมูลเดือนละครั้งเนี่ย จะทำให้เราเห็นภาพที่เคลียร์กว่าเยอะเลย เราจะเริ่มเห็นรูปแบบบางอย่างที่ซ่อนอยู่ เช่น วิดีโอแนวไหนที่คนชอบดูซ้ำ หรือหัวข้อแบบไหนที่คนมีส่วนร่วมเยอะที่สุด ซึ่งข้อมูลลึกๆแบบนี้ การดูสถิติรายวันมันให้เราไม่ได้หรอกครับ และนี่แหละครับ คือหัวใจของการดูข้อมูลหลังบ้านเลย คือให้เราหยุดไล่ตามประสิทธิภาพของคลิปใดคลิปหนึ่ง แล้วหันมาไล่ตามหารูปแบบที่เกิดขึ้นในระยะยาวแทน เพราะตรงนั้นแหละครับ คือขุมทรัพย์ข้อมูลที่แท้จริงมันซ่อนอยู่ การทำคอนเทนต์ดีๆ ออกมาได้เนี่ย มันเป็นแค่ครึ่งทางของสมการเท่านั้นนะครับ อีกครึ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การเชื่อมต่อกับผู้ชมครับ ส่วนนี้แหละที่จะเปลี่ยนจากช่องที่มีแค่คนดู ไปสู่การเป็นชุมชนที่แข็งแรงและยั่งยืนได้จริง ๆ พอเห็นว่าคนดูเริ่มกดออกจากวิดีโอ สิ่งแรกที่หลายคนนึกถึงเลยก็คือ สงสัยเราต้องตัดต่อให้เร็วกว่านี้ ใส่ sound effect เยอะๆ แต่นั่นมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมากๆเลยครับ เพราะของพวกนี้มันก็เป็นได้แค่เทคนิคเท่านั้นเอง ความจริงมันอยู่ตรงนี้ครับ คนดูไม่ได้กดออกเพราะเราเว้นจังหวะพูดไปแวบหนึ่ง แต่เขากดออกเพราะประโยคที่เราพูดเนี่ยมันไม่น่าสนใจต่างหาก การเล่าเรื่องที่แข็งแรงคือรากฐานที่สำคัญที่สุดครับ การตัดต่อที่หวือหวาแค่ไหนก็ช่วยพยุงเรื่องเล่าที่อ่อนแอไว้ไม่ได้หรอกครับ เรื่องการสร้างรายได้ก็เหมือนกันเลยครับ หลักการง่ายๆเลยคือ สร้างความไว้วางใจก่อนสร้างยอดขาย การรีบขายของเร็วเกินไปเนี่ย มันมักจะทำให้คนดูรู้สึกต่อต้าน แต่ถ้าเราเริ่มจากการให้คุณค่า สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนของเราก่อน การสร้างรายได้มันจะกลายเป็นผลลัพธ์ที่ตามมาเองแบบเป็นธรรมชาติเลยครับ ตอนนี้ใครๆก็พูดถึง เอ ไอ ซึ่งมันก็เป็นผู้ช่วยที่เก่งมากๆเลยนะครับ ช่วยเร่งงาน ช่วยหาข้อมูลได้สุดยอดมาก แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องให้มันเป็นแค่ผู้ช่วยนะครับ ไม่ใช่ผู้กำกับ การตัดสินใจสุดท้ายที่มาจากความคิดสร้างสรรค์ของเราเอง นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ทำให้คอนเทนต์ของเรามันมีคุณค่าและไม่เหมือนใคร มาถึงหัวข้อที่ผมว่าสำคัญมาก ๆ แต่กลับถูกพูดถึงน้อยที่สุด นั่นก็คือเรื่องสุขภาพของครีเอเตอร์ครับ เราต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะว่า ภาวะหมดไฟเนี่ยมันไม่ใช่ความล้มเหลวส่วนตัว แต่มันคือปัญหาของระบบการทำงานของเราเอง อยากให้ลองหยุดคิดกับคำถามนี้สักนิดนึงครับ จะเป็นยังไง ถ้าเป้าหมายของเราไม่ใช่การฟื้นตัวจากภาวะหมดไฟ แต่การป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นตั้งแต่แรก แค่เราเปลี่ยนมุมมองแค่นิดเดียวเนี่ย มันเปลี่ยนวิธีการทำงานของเราไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ และในเมื่อภาวะหมดไฟมันเป็นปัญหาของระบบ ทางแก้ก็ต้องอยู่ที่ระบบเหมือนกันครับ แทนที่จะรอจนแบตหมดเกลี้ยงแล้วค่อยพัก กิจวัตรที่ยั่งยืนกว่าคือการสร้างระบบการพักผ่อนเข้าไปในตารางเวลาของเราเลย เช่นกำหนดให้มีวันหยุดจาก YouTube แบบจริง ๆ จัง ๆ เพื่อให้เราได้ชาร์จพลังงานและความคิดสร้างสรรค์ให้เต็มอยู่ตลอดเวลา และในส่วนสุดท้ายนี้ เราจะมารวบตึงกิจวัตรทั้งหมดที่เราคุยกันมา ให้กลายเป็นปรัชญาการทำงานเพียงหนึ่งเดียว ที่จะเป็นรากฐานสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนกันครับ และนี่คือบทสรุปของทั้งหมดที่เราคุยกันมาครับ ครีเอเตอร์ที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ เนี่ย คือคนที่สร้างระบบและกิจวัตรที่ทำให้ความสำเร็จของพวกเขามันแทบจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันไม่ใช่แค่การทำงานหนักนะครับ แต่คือการสร้างสถาปัตยกรรมของความสำเร็จขึ้นมาเลย สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ทุกคนได้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า กิจวัตรเพียงหนึ่งอย่างเท่านั้น ที่จะเปลี่ยนเส้นทางการเป็นครีเอเตอร์ของเราไปเลย มันคืออะไร ลองไปหาคำตอบนั้นกันดูนะครับ